คืดทอดดีคืดทอดเกาคูว้มหลังฟังแต่เสียงอยากเห็นหน้าผู้เพิ่นเทศนาฟังเสียงจ่าเอาเอสั่งมาม ชวนให้หวนคิดหู่พระธรรมเจาา้าศาสดาศรัทธาดีเวโนอคนฟัง พี่น้องเอ๋อฟังหลอันมาแล้วฟังไหลายแนวยาเฝ้าเบื่อเพื่อให้เห็นบอนแจ้งถ้าแหลงเว้าสู่ฟังเอาประวัติพ่อสังเขพตั้งแต่ขังก่อนมาบวชเป็นทรงลงสีดีเป็นเสียงลำ ลองเย้าอีสานทีเรียกซื้อขันแต่เข้ากี้เด็กชายนวลน้นอคุณพอนาำสกุลยอดหอพอแม่แพงปานแก้วเด็กชายนวนหรือนายสมภพยอดหอเกิดจากดินกินกลางหญยาลูกเช้าน้าบ้านป่าที่บ้านแพท ตำบนแพร่ตเ่เธอคำตากาเคหาห้องดอกบอนนอนเกิดเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสองเด้อพี่น้องแดนทินเมืองสะกลเป็นคนดีลูกพอจูแม่สอนว่านอนสอนใดในหัวใจอยากทดแทนพระคุณไทยสองเขื่อพอ่อและแม่ตัดสินใจแน่แล้วจึงไหลบ้านเก่าหลัง มักระชาะเป็นสามเนรเมื่อครั้งครั้งแดนทินดินอุบลอยู่บ่อนล่าสึกอาตาวคืนมาบานซอยทำงานที่ทำได้ตามมีใสคนบ้านป่าตามประสาพื้นบ้านจนใด้ไงมามีนิสัยชอบคนควา้าสิ่งใหม่ๆในชีวิตคิดไปตามแนวทางคิดไปหลายแนวทาง ระวังไว้า้าน้องลุ่นย้ำม,มีบุญงานบ้านตามสถานบ้านต่างๆขึ้นชกมวยได้พาจังตำแท่แต่สีมีเรื่องภาคหนังจังซี่กับบอคอยคือกันแถวเมืองล่าแดนขมิน้นกะแม่นไปมาแล้วเป็นโคศกเสียงแจ้วย้ำม,มีงานกัเคยผ่านประสบกันมีรอบด้านแต่เขานั้นผ่านมา อยากเห็ดนั้นให้ก้าวหน้าจึงเฝ้าเล็งสแสวงหาวันเวลามีควาหมายให้ใย,ยงามน้ำกาตัดสินใจนี้หนาหาทำง,งานตั้งประเทศเกิดเหตุขึ้นเฉพาะหน้ามีหลายเรื่องที่ซอยทำเพราะรักความเป็นธรรมงังถูกจับอีกซ้ำเคยติดคุกตั้งหลายครา อาสาตนเป็นผูน้นำซอยหาทางแก่แนวเป็นคนม่อยอมแพเห็นคนไทยถูกพลังแก่บอถือปองคุ้มของสิทธุทุกครั้งคนไทยใดเพิ่งหาหลายประเทศน้อแม่ป้าได้ฮ้อนทำคัินคิดไปนับถืออิสลามกะแม่นลายปีใดศึกษาไปได้ความหูหูปัญหาในหลายอย่าง ได้เห็นความแตกต่างเพื่อนำเอาแกนแท่หมาเอาสู่ฟังออกจากนั้นไปต่อตั้งนับถือคิดอีไกลปีได้ไปเห็นประเพณีต่างเมืองหลายเลื่องประสบการณ์อันต่อเนื่องกับเมืองไทยแดนพินดินสยามบ้านเกิดเข้าหันมาเข้าศาสตร์ขุดโทโง่มาเป็นแม่เท้าเอาพระพุทธเป็นแก่นหลัก ปักใจตรงลงควคิดมออไก่ถวายเนื้อสลัดกังเกงเสือโคนหัวเตียมตั้งทา้าอมผ้าเหลืองสมราคาด้วยศรัทธาตั้งมันหันหน้าเขาวัดว่าทุกวันคืนก็ตั้งนาเพียนทำปฏิบัติฝึกตัวเองให้เข็งคัดหัดให้มีความหอมยอมถวายไก่เนื้อบวชเป็นสงดำรรงต่อ โดยท่านพระครูภาวนาปัญญาพร้อมทันพอเป็นพระอุปชาบวชให้มีคุณล้นหไงโตนำฉายาโชติปัญโยจังแม่นโกโบงบอกถึงขามหมายนวัดเนินพนาอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายทินไมยใจไว เป็นพระสงฆ์ออกธูดงไกลๆทั้งพระไตกระฝึกอ,อานจนเกิดความชำนาญทั้งแตกฉานเอามาขานกาเอาให้เฮ้าใดแม่นนั่งฟังหวังในไหน ôi nọ, cho phăng. Ừ.